MissionToTheMoon Podcast. Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งเป็นข่าวโด่งดังทีเดียวแล้วก็ได้รับผลกระทบกันไป เยอะมากนะครับผมเองก็เจอเรื่องนี้โอ้โหหนักหนาสาหัสพอสมควรทีเดียวนะครับของ delay ไปหมดเลยนะวุ่นวายมากนะครับเอาบทความวันนี้นะครับมาจาก SCB EIC นะครับ Container Shortage COVID-19 และการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วทางออกคืออะไรนะฮะ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการขนส่งทางทะเลเนี่ยนับว่าเป็นเส้นทางการขนส่งระหว่างประเทศที่สำคัญมากๆนะครับ โดยข้อมูลจากอังถัดนะครับพบว่าปริมาณการขนส่งสินค้าทั่วโลกนะฮะในปี 2019 เนี่ยมากกว่า 80% ถูกขนส่งทางทะเล ผ่านสายเรือต่างๆนะครับ รูปแบบการขนส่งทางทะเลส่วนมากเป็นการขนส่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับสามารถบรรจุสินค้าได้หลายประเภทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าปกติ หรือว่าสินค้าที่ต้องการแช่เย็นนะฮะเครื่องจักรอะไรต่างๆแล้วก็เป็นมาตรฐานด้วยนะครับคือเวลาใช้งานที่ท่าอะไรต่างๆนานาในเรื่องรวมถึงการขนขึ้นรถต่อไปไปส่งเนี่ย มาเป็นมาตรฐานนะครับดังนั้นเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์จึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการค้าระหว่างประเทศนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ต้องบอกก่อนว่า ต้นเหตุเลยเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับโควิดแน่นอนนะฮะคือมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดที่เข้มงวดมากๆโดยเฉพาะในไตรมาสที่2ปี 2020 เนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยหยุดชะงักไป การค้าระหว่างประเทศผ่านทางเรือก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับโดยปริมาณความต้องการขนส่งสินค้าเนี่ยลดลงมาก ทำให้สายเรือเนี่ยก็ เริ่มมีการยกเลิกการเดินเรือนะครับ และมีการแล่นเรือเปล่านะสูงขึ้นมากนะครับโดยอลันเมอร์ฟี่เนี่ย CEO ของ Sea Intelligence ได้ระบุว่า blank sailing หรือว่าการแล่นเรือเปล่าเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่2นะครับ เพราะว่าความต้องการการของพวกนี้มันกิจกรรมเศรษฐกิจมันลดลงนะฮะทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ใน ประเทศปลายทางเนี่ยไม่ได้ถูกส่งกลับตามเวลาที่กำหนด นะคือส่งไปแล้วไม่ได้ส่งกลับติดค้างที่ท่าเรือนะครับ นอกจากนี้เนี่ยความไม่ได้ดุลทางการค้าระหว่างประเทศหรือว่า trade imbalance ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง สหรัฐกับยุโรปเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีการนำเข้าสูงกว่าส่งออกเป็น net importer นะครับและสำหรับสายเรือนั้นน่ะการส่งตู้คอนเทนเนอร์เปล่ากลับคือส่งไปเพื่อส่งออกสินค้าใช่ไหมการส่งตู้คอนเทนเนอร์เปล่ากลับเนี่ย หรือว่าส่งแบบมีสินค้าน้อยเนี่ยมีต้นทุนสูงมากนะครับ ในขณะที่ประเทศในเอเชียส่วนใหญ่จะเป็น net exporter นะแบบประเทศไทยก็ไม่มีความต้องการที่จะ ส่งออกในตอนนั้นเช่นกันนะครับตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากจึงตกค้างในประเทศปลายทางในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 นะฮะโดยเฉพาะ สหรัฐนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยนะโอ้โหมีตู้มโหฬารเนี่ยนะท่าเรือที่ลอสแองเจลิสอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยโอ้โหมีตู้เหลือเต็มไปหมดเลยนะฮะ โดยข้อมูลจาก Alpha Liner นะครับณสิ้นเดือนพฤษภาคมปี 2020 เนี่ยซึ่งเป็นช่วงที่การ ล็อกดาวน์เข้มงวดมากๆเนี่ยนะฮะAlpha Liner ระบุว่ามีเรือขนส่ง คอนเทนเนอร์ที่ไม่ได้ใช้งานนะถึง 551 ลำนะครับคิดเป็น 11.6% ของจำนวนเรือทั้งโลกนะฮะเรือขนส่งทั้งโลกเนี่ยนะ อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับจากการที่ประเทศต่างๆเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการการปิดเมืองแล้วธุรกิจเริ่มกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มมีความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้นนะฮะโดยเฉพาะสินค้าพวก เนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยนะฮะ เพิ่มขึ้นต้องการเพิ่มขึ้นรวมถึงผู้ประกอบการในสหรัฐและยุโรปก็เริ่มมีการสั่งสินค้า เพื่อช่วงเวลา high season คือปลายปีเทศกาลต่างๆนะครับ ทำให้ความต้องการตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันต้องมีของใช้แล้วใช่ไหม สูงขึ้นเยอะมากนะฮะอย่างรวดเร็วนะครับต้องการอย่างรวดเร็วนะครับแต่จากการที่มันมีตู้คอนเทนเนอร์ตกค้างอยู่ที่ประเทศปลายทางคือคนที่ import สินค้าเยอะๆเนี่ยนะครับ ประกอบกับขาดแคลนแรงงานที่ท่าเรือด้วยนะฮะคือมันมีเคสที่ยุโรปนี่แหละที่มีคนติดเชื้อที่ท่าเรือแล้วก็ต้องหยุดกันทั้งท่าเรือเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ จึงทำให้กระบวนการภายในท่าเรือเนี่ยมันช้ากว่าปกตินะ แล้วการส่งต่อภายใน terminal มีความล่าช้าระยะเวลาการขนส่งระหว่างประเทศจึงนานขึ้นนะฮะ ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็ยิ่งส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ หายไปจากระบบเยอะขึ้น ทำให้ที่ท่าเรือของจีนและหลายๆประเทศในเอเชียเนี่ยไม่มีตู้ส่ง นะฮะ ไม่คือมีความต้องการสินค้าแต่ว่าไม่มีตู้ส่งนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าปัญหานี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างนะครับปัญหาการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยสำหรับการขนส่งสินค้าทางทะเลต้องบอกว่ากระทบหนักมากนะฮะ คือมันกระทบกับธุรกิจโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ มันมี 2 ผลกระทบหลักนะครับอันที่1คือว่าอัตราค่าระวางเรือหรือว่า freight เนี่ยนะครับสำหรับการส่งสินค้าเนี่ยสูงขึ้นอย่างมากนะครับหลายคนนี่เจอโอ้โหหลายเท่าตัวเลยนะครับในบางจังหวะในช่วงที่มัน peak ๆนะฮะตอนนี้จะดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากค่าระวางเรือเนี่ยถูกกำหนดโดย supply demand supply นะครับ เมื่อมันมี demand เยอะนะครับ เพราะมันต้องการสินค้ามากขึ้นโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐและยุโรปเนี่ย ก็ ทำให้ supply เนี่ยมันไม่พอนะครับประเทศที่ต้องการส่งออกโดยเฉพาะจีนมีตู้คอนเทนเนอร์ไม่พอนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือมันอยู่ที่ปลายทางนะครับก็เกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับรวมถึงเกิดความล่าช้าในการขนส่งเนื่องจากมาตรการการควบคุมด้วยคือบางประเทศเขายังมีมาตรการในการตรวจสอบอะไรที่มันเข้มงวดอยู่นะครับทำให้อัตราค่าระวางเรือสำหรับการขนส่งนะครับตู้คอนเทนเนอร์ปรับขึ้นสูงมาก ในช่วงไตรมาสที่3นะฮะโดยปรับตัวขึ้นมาเป็นระยะนะครับคือมันก็มีจังหวะที่มันขึ้นสูงขึ้นมากขึ้นน้อยนะฮะมันพีคสุดๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเทียบกับเดือน11ของ ปีที่แล้วปี 2019เนี่ยนะครับ อาจจะอยู่ประมาณสัก 800-900 เหรียญเนี่ยนะฮะ มันพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ 2,700 2,800 ในช่วงที่พีคกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหนี่เป็นต้นทุนนะครับเป็นต้นทุนสำคัญมากนะครับแล้วก็ จะว่าไปแล้วเนี่ยคือเวลาราคา การเดินเรือแพงขึ้นเนี่ยมันก็มีทั้งคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์นะครับ ธุรกิจเดินเรือนะฮะก็ทำกำไรได้เยอะมากนะครับอย่างMaersk เนี่ยนะครับทำกำไร9เดือนเนี่ยเพิ่มขึ้น 181% นะครับCMA CGM นะครับ 803% นะฮะ แล้วก็เนี่ย Evergreen นะฮะ 14,400% โหเยอะมากนะครับ อย่างในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็พวกสายเรือทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวข้องการเดินเรือเนี่ยนะครับก็ได้รับอานิสงส์ เชิงบวกไปด้วยนะครับเช่น TTA หรือว่า RCL เป็นต้นนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็มีปัญหาข้อ2ตามมานะฮะคือกดดันการฟื้นตัวของการส่งออก พอไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งมันจำเป็นต่อการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับ สายเรือก็ ส่งออกไม่ได้นะฮะคนผู้ผลิตก็ส่งออกไม่ได้นะครับ หรือส่งช้านะครับแล้วก็ต้องมีการจอง ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยโอ้โหล่วงหน้านานมากๆนะครับ แล้วก็ มันก็มีโอกาสที่ถูกยกเลิกด้วยเพราะที่ไม่พอนะอะไรอย่างเงี้ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยกดดันการฟื้นตัวของภาคส่งออกให้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับนอกจากนี้เนี่ยอัตราค่าระวางเรือโดยเฉพาะเส้นทางเอเชียแล้วก็อเมริกาเหนือเอเชียกับอเมริกาเหนือและเอเชียยุโรปเนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับทำให้สายการเดินเรือต่างๆเร่งนำตู้คอนเทนเนอร์กลับไปยังเอเชียนะครับโดยไม่รอสินค้าอันนี้คือการเอาตู้เปล่ากลับมานั่นเองนะครับอย่างที่สหรัฐเนี่ยนะฮะก็ระบุว่าผู้ส่งออกของสหรัฐโดยเฉพาะสินค้าเกษตรได้รับผลกระทบอย่างมากจากการที่สายเรือเร่งเอาตู้คอนเทนเนอร์กลับไปในเอเชียให้เร็วนะครับ เราเห็นว่า พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยการส่งตู้คอนเทนเนอร์เปล่าออกจากท่าเรือสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงในช่วงหลังนะครับขณะที่ประเทศในเอเชียก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะฮะจากตู้คอนเทนเนอร์ที่ขาดแคลนและค่าระวางเรือที่สูงขึ้นมากนะฮะ แนวโน้มของปัญหานี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ความต้องการตู้คอนเทนเนอร์ที่สูงขึ้นในปัจจุบันส่งผลให้ประเทศจีนเร่งผลิตตู้คอนเทนเนอร์มากขึ้นนะครับซึ่งล่าสุดในเดือนตุลา 2020 เนี่ยการผลิตตู้คอนเทนเนอร์ในจีนเนี่ยขยายตัวถึง 111% นะครับเทียบกับปีที่แล้ว ในขณะที่สายเดินเรือต่างๆก็มีการเพิ่มปริมาณการบรรจุสินค้าเพื่อรองรับ demand ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะการเดินเรือจากตะวันออกไปตะวันตก ดังนั้นการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์จึงมีแนวโน้มที่ดีขึ้น นะฮะ ก็มีคนออกมาคาดการณ์นะวิเคราะห์มาคาดการณ์ว่าปัญหาเนี้ย จะค่อยๆคลี่คลายนะครับในหลังช่วงตรุษจีนเป็นต้นไปนะก็คือหลังช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็ เกี่ยวกับไทยโดยตรงนะครับถ้ามันคลี่คลายปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ไทยเนี่ย ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของการส่งออกไปด้วยนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นผลกระทบหรือว่าเป็นผลที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 นะครับต้องคอยจับตาดูต่อไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้สร้างความวุ่นวายมากๆเลยในเรื่องของ supply chain ในช่วงไตรมาสที่4นะครับ ของปี 2020 นะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันส่งผลต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็มีโอกาสได้เจอกับคนที่จำเป็นจะต้องนำเข้าส่งออกพวกนี้เนี่ยอยู่หลายคนนะช่วงนี้เราทุกคนจะบ่นเรื่องนี้หมดนะฮะประเด็นก็คือเราเริ่มเห็นแล้วว่าความเสี่ยง supply chain มันสูงขึ้นจากเรื่องโควิดก็ทีนึงแล้วใช่ไหมครับเวลาปิดเมืองปุ๊บเอาของมาไม่ได้ไอ้นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ใน supply chain เหมือนกัน ในอนาคตเนี่ยเทรนด์ที่เราจะ locally source หรือว่าทำให้ supply chain มันสั้นลงเนี่ยผมว่ามันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าคนเจอเรื่องนี้ไปก็มีความขยาดบางคนก็ คือโดนหนักพอสมควรนะครับ น่าติดตามต่อไปนะถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับสวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู